ทุกคนรู้จักตุตันคามุน ในฐานะฟาโรห์เด็กน้อย กับสมบัติทองคำมหาศาลในสุสานลึกลับกลางหุบเขาแห่งกษัตริย์ แต่มีหนึ่งในผู้มีอิทธิพลคลุกวงใน วงการประวัติศาสตร์โบราณคดี ได้ออกมาเปิดโปง เบื้องหลังการค้นพบที่โลกเรียกว่า ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โบราณคดีนั้น เต็มไปด้วยคำโกหก การปกปิด การขโมย และข้อตกลงลับระหว่างประเทศ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของเด็กชายฟาโรห์แต่คือปริศนาของมนุษย์ผู้ไม่ยอมหยุดแม้ต้องทำผิดเพื่อคว้าเอาสมบัติแห่งกษัตริย์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง นักโบราณคดีอังกฤษชื่อฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์กำลังจะหมดทุนในการขุดค้นจากลอร์ดคาร์นาวอน ผู้ให้การสนับสนุนมาหลายปีโดยไร้ผล แต่ในวินาทีสุดท้าย เขาค้นพบบันไดหินที่นำไปสู่ประตูสุสานแห่งหนึ่ง ประตูนั้นมีตราประทับของเทพเจ้าแห่งความตาย อนูบิส และเชลยเก้าคนผูกแขนไขว้หลัง ซึ่งหมายความเพียงอย่างเดียว นี่คือสุสานของกษัตริย์ และมันยังไม่เคยถูกแตะต้องเลย นับตั้งแต่ สามพัน ปีก่อน ภายในคือสมบัติกว่า ห้าพัน ชิ้น โลงศพทองคำเต็มรูปแบบ เครื่องประดับ ทองคำแท่ง รถศึก และหน้ากากทองคำที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของอียิปต์มาจนถึงทุกวันนี้ แต่เดี๋ยวก่อน คุณอาจเคยได้ยินว่าพวกเขาเปิดสุสานอย่างเป็นทางการในเดือนพฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง แต่จากการเปิดเผยอันอื้อฉาวเมื่อราวต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดย Thomas Hoving อดีตผู้อำนวยการของพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันหรือ The Met ในนิวยอร์ก ซึ่งเป็นหนึ่งในสถาบันที่ส่งอิทธิพล ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญไปช่วย Howard คาร์เตอร์ในการขุดค้นด้วย จึงทำให้เขาสามารถเข้าถึงเอกสารลับ บันทึกส่วนตัว และจดหมายโต้ตอบที่คนทั่วไปไม่เคยเห็นมาก่อน จากเอกสารลับที่เขาค้นเจอ ความจริงคือคาร์เตอร์และทีมของเขาแอบเข้าไปก่อนแล้ว กลางดึกโดยไม่มีเจ้าหน้าที่อียิปต์ร่วมสังเกตการณ์และพวกเขาไม่ได้เข้าไปดูเฉยๆ โฮวิงมีหลักฐานว่าคาร์เตอร์กับพรรคพวกบางคนเลือกเก็บวัตถุบางชิ้นไว้กับตัวเอง บางชิ้นไปโผล่ในคอลเลกชันของพิพิธภัณฑ์ในอังกฤษ ฝรั่งเศส และแม้แต่สหรัฐอเมริกา แม้กฎหมายของอียิปต์ในตอนนั้นจะระบุชัดเจนว่า สมบัติจากสุสานที่ไม่ถูกปล้นต้องเป็นของรัฐเท่านั้น แต่พวกเขาก็ใช้กลวิธีเชิงเทคนิค เช่น แกล้งให้สุสานดูเหมือนถูกปล้นมาก่อน เพื่อเปิดทางให้สามารถแบ่งของกันได้ Thomas Hoving ค้นเจอจดหมายจากบุคคลในกระทรวงต่างประเทศสหรัฐ ซึ่งแสดงว่ารัฐบาลอเมริกันรู้เรื่องนี้ และถึงขั้นมีการกดดันรัฐบาลอียิปต์อย่างลับๆ เพื่อให้ยอมผ่อนปรน ในสายตาของโลกตะวันตก คาร์เตอร์คือนักโบราณคดีผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ ผู้ค้นพบสุสานที่สมบูรณ์ที่สุดในหุบเขาแห่งกษัตริย์ ชายผู้ทำให้ชื่อตุตันคามุนกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่เบื้องหลังคำยกย่องนั้น คือข้อกล่าวหาอันเงียบงันที่พูดกันเฉพาะหลังบานประตูสุสานที่ปิดตายมานานนั้น ว่าเขาเปิดสุสานก่อนวันจริง เขาเก็บของบางชิ้นไว้เอง และเขาอาจเป็นคนเดียวที่รู้ทุกอย่าง แต่เขียนมันใหม่หมด ฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์ไม่ได้จบจากมหาวิทยาลัยใด ๆ เขาเป็นเพียงช่างวาดภาพที่เริ่มงานกับ British Museum ด้วยความสามารถในการคัดลอกภาพฝาผนังสุสาน แต่จากคนวาดเขากลายเป็นคนขุด และสุดท้ายก็กลายเป็นผู้ครองสมบัติฟาโรห์ เขาไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์ เขาเรียนจากสนามขุด และเขาใช้ทักษะที่ไม่มีในตำรา แต่มักได้ผลเสมอ ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หนึ่งเก้าสองสอง คาร์เตอร์พบร่องรอยของประตูสุสานและตราประทับราชวงศ์ที่ยังสมบูรณ์ แต่แทนที่จะรอเจ้าหน้าที่อียิปต์ตามกฎหมาย เขาเลือกที่จะเข้าไปเองก่อนในตอนกลางคืน พร้อมกับลอร์ดคาร์นาวอนและลูกสาว พวกเขาเปิดช่องขนาดเล็กบนประตูสุสาน สอดคบเพลิงเข้าไป และมองเห็นแสงสะท้อนทองคำเต็มไปหมด ตอนนั้นนั่นเองที่คำว่า yes wonderful things ของคาร์เตอร์ได้ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ แต่สิ่งที่ไม่ได้ถูกบันทึกคือ พวกเขาไม่ใช่แค่ดูเท่านั้น พวกเขาเดินเข้าไปสำรวจห้องข้างในก่อนวันประกาศอย่างเป็นทางการ Thomas Hoving พบว่ามีรายการของโบราณบางชิ้นที่ไม่เคยถูกบันทึกไว้ในเอกสารของพิพิธภัณฑ์อียิปต์ แต่กลับไปปรากฏในคอลเลกชันส่วนตัวของพิพิธภัณฑ์เมโทรโพลิตันนิวยอร์ก รวมถึงในบ้านของคาร์เตอร์เอง ตัวอย่างเช่น เครื่องประดับทองคำชิ้นเล็กๆ หัวไม้เท้าสลักที่ไม่ปรากฏในลิสต์ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบแปด ชิ้น แมลงปีกแข็งศักดิ์สิทธิ์หรือสคาแรบที่ตรงกับสไตล์ของห้องฝังศพ โฮวิงเขียนเอาไว้ว่า สิ่งที่คาร์เตอร์เอาไปไม่ใช่เพราะความโลภ แต่มันคือการเก็บไว้เพื่อควบคุมเรื่องเล่า เขาอยากเป็นคนเดียวที่รู้ และอยากเป็นคนเดียวที่พูดแทนฟาโรห์ คาร์เตอร์ใช้เวลาหลายปีในการจัดทำบันทึกการค้นพบ แต่เมื่อ Thomas Hoving ตรวจสอบภาพถ่ายที่ถ่ายโดยแฮร์รี่เบอร์ตัน ช่างภาพจาก The Metropolitan Museum เขาพบว่า บางตำแหน่งของวัตถุเปลี่ยนไประหว่างภาพแรกกับภาพหลัง มีภาพที่วัตถุหายไปจากห้องก่อนจะปรากฏในเอกสาร และมีภาพที่ตรงข้ามกับคำอธิบายของคาร์เตอร์ นั่นหมายความว่าคาร์เตอร์อาจจัดห้องขึ้นใหม่ เพื่อทำให้มันดูสมจริงในแบบที่เขาอยากให้คนเชื่อ หลังจากรัฐบาลอียิปต์รู้ว่าคาร์เตอร์เข้าไปในสุสานก่อนแล้ว และอาจเก็บของไว้เอง ความสัมพันธ์ก็เริ่มพังทลาย ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบสี่ อียิปต์จึงสั่งปิดสุสานชั่วคราว และคาร์เตอร์ถูกระงับสิทธิ์เข้าทำงานภายในสุสาน พิพิธภัณฑ์อังกฤษบางแห่งเริ่มห่างเหิน นักโบราณคดีหลายคนออกจากทีม สื่อเริ่มหันไปเล่นข่าวคำสาปมากกว่าจะปกป้องเขา เขาจบชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีเกียรติยศ ไม่มีตำแหน่งทางวิชาการ แม้จะเป็นคนที่ค้นพบขุมทรัพย์ประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ตาม หก สัปดาห์ หลังฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์เปิดสุสานตุตันคามูนอย่างเป็นทางการ ลอร์ดคาร์นาร์วอน ผู้สนับสนุนทุนการขุดเสียชีวิตอย่างกระทันหัน แผลถูกยุงกัดที่ใบหน้ากลายเป็นแผลติดเชื้อในกระแสเลือด ท่ามกลางข่าวลือว่า ไฟในบ้านที่อังกฤษดับลงในนาทีที่เขาตาย สุนัขของเขาหอนลั่นแล้วล้มตายทันที เสียงกระซิบดังขึ้นทั่วไคโรว่าคำสาปฟาโรห์เริ่มทำงานแล้ว แท้จริงแล้ว จารึกภายในสุสานของตุตันคามุนไม่มีข้อความใดเลย ที่จะเรียกว่าคำสาปได้ ไม่มีจารึกขู่ผู้บุกรุก ไม่มีถ้อยคำของเทพแห่งการแก้แค้น ไม่มีอะไรเลย ยกเว้นทองคำ ความเงียบ และกลิ่นเรซินที่ไหม้ค้างอยู่บนโลงศพ แล้วคำสาปมาจากไหน Thomas Hoving วิเคราะห์ว่าคำว่าคำสาปฟาโรห์ถือกำเนิดจากหนังสือพิมพ์อังกฤษที่ต้องการขายข่าว หนึ่งในหัวข่าวแรก ๆ เขียนว่า Death comes on wings to he who enters the tomb of a pharaoh หมายถึง ความตายมาพร้อมปีก แก่ผู้ใดที่กล้ารุกรานสุสานของฟาโรห์ ไม่มีใครรู้ว่าข้อความนี้ถูกพบที่ไหน แต่กลับถูกใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีก และกระจายไปทั่วทุกสื่อ จนในที่สุดคำว่าคำสาปกลายเป็นความจริงในจินตนาการของผู้คน มีอีกหลายคนที่ถูกอ้างว่าตายเพราะคำสาปคือ อาร์เธอร์ เมส ผู้ช่วยของคาร์เตอร์ เสียชีวิตด้วยอาการไตวาย จอร์จ เจ กูส นักธุรกิจอเมริกันที่เข้าไปดูสุสาน ล้มป่วยและตายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฮิวเอเวอร์ลินไวท์ นักอียิปต์วิทยา ทำอัตวินิบาตกรรมด้วยการผูกคอตัวเอง พร้อมจดหมายที่เขียนว่า ฉันยอมแพ้ต่อคำสาปนี้แล้ว สถิติที่สื่อใช้คือ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเปิดสุสานตายกว่า ยี่สิบ คน แต่หากมองในมุมวิทยาศาสตร์ ระยะเวลาที่หลายคนเสียชีวิตห่างกันเป็นปี คาร์เตอร์เอง ผู้ซึ่งเป็นคนหัวแถว มีชีวิตอยู่ต่ออีกถึง สิบเจ็ด ปี ผู้เกี่ยวข้องส่วนใหญ่ตายด้วยโรคปกติของยุคนั้น เช่น ปอดบวม ไข้รากสาด และบางคนตายด้วยสาเหตุที่ไม่เกี่ยวข้องใดๆ เช่น อุบัติเหตุรถยนต์หรือโรคหัวใจ คำถามจึงเปลี่ยนไปว่า เรากำลังเจอคำสาปจริงๆ หรือแค่เจอสื่อที่อยากให้เป็นคำสาป Thomas Hoving มองว่าคำสาปอาจไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อขู่คนทั่วไป แต่มันเป็นฉากควันบังตาเพื่อซ่อนบางสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เบื้องหลัง ในช่วงเวลานั้น คาร์เตอร์ถูกวิจารณ์อย่างหนักจากรัฐบาลอียิปต์ว่าทำผิดข้อตกลง แอบเปิดสุสานก่อนเจ้าหน้าที่ และอาจมีการนำวัตถุโบราณออกโดยไม่ได้รับอนุญาต แต่แทนที่ข่าวพวกนี้จะขึ้นหน้าหนึ่ง ข่าวคำสาปฟาโรห์กินพื้นที่เต็มหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ กลบข่าวการเมือง ความขัดแย้ง การลักลอบ และข้อพิพาทระหว่างประเทศเสียมิด คาร์เตอร์ไม่เคยพูดถึงคำสาปในที่สาธารณะ เขามองมันเป็นเรื่องไร้สาระ แต่มีจดหมายฉบับหนึ่งที่เขียนถึงเพื่อนคนสนิทมีใจความว่า ผมไม่กลัวคำสาปของฟาโรห์ ผมกลัวคำพิพากษาจากคนเป็นมากกว่า คำพูดนี้ฟังดูเรียบง่าย แต่ถ้าเข้าใจในบริบทตอนนั้น ที่เขากำลังถูกสอบสวนจากรัฐบาลอียิปต์และถูกพิพิธภัณฑ์ตะวันตกบางแห่งเริ่มตีตัวออกห่าง คำพิพากษาจากคนเป็นอาจเจ็บกว่าคำสาปของมัมมี่หลายเท่า คำว่าคำสาปทำให้เรื่องนี้เป็นดั่งนิยาย ให้ผู้คนลืมความโลภของมนุษย์ ให้สุสานกลายเป็นสถานที่ต้องห้าม และทำให้การเข้าไปหยิบของออกมา ดูเหมือนความกล้าหาญแทนที่จะเป็นการขโมย คำสาปไม่ได้ฆ่าใคร แต่มันกลบเสียงของความจริงได้อย่างสมบูรณ์ และที่น่าสนใจคือ เราก็เต็มใจจะเชื่อมันเสียด้วย ในบันทึกลับของพิพิธภัณฑ์ The Met ในนิวยอร์ก Thomas Hoving พบว่ามีวัตถุจำนวนหนึ่งถูกมอบให้แบบไม่เป็นทางการโดยคาร์เตอร์ และถูกส่งกลับไปอเมริกา ผ่านข้อตกลงลับระหว่างบุคคลสำคัญในวงการศิลปะและรัฐบาลสหรัฐ แม้จะมีหลักฐานบางชิ้นเป็นของจากสุสาน แต่กลับไม่มีใครตั้งคำถาม เพราะการจัดแสดงสมบัติของตุตันคามุน คือมหกรรมทำเงินระดับโลก พิพิธภัณฑ์ทุกแห่งอยากได้ ประเทศผู้จัดแสดงอยากสร้างชื่อ และโลกตะวันตกต้องการควบคุมเรื่องเล่าเกี่ยวกับอารยธรรมโบราณ Thomas Hoving บันทึกชื่อวัตถุจำนวนหนึ่งที่ไม่อยู่ในลิสต์ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบแปด ชิ้น แต่ปรากฏในคอลเลกชันของพิพิธภัณฑ์ดัง เช่น รูปหัวไม้เท้าสลักทองที่คล้ายกับของในสุสาน ตราประทับของเทพอานูบิส เครื่องประดับเล็กๆ จากทองคำและหินล้ำค่า เครื่องใช้ไม้สลักลวดลายเฉพาะของราชวงศ์ที่ สิบแปด โฮวิงระบุว่าของเหล่านี้น่าจะมาจากการแอบหยิบในช่วงที่สุสานยังไม่ได้เปิดสู่สาธารณะ และแม้พิพิธภัณฑ์เหล่านั้นจะบอกว่าไม่รู้แหล่งที่มาแน่ชัด แต่ลวดลายและรหัสลับบนของชิ้นนั้นบ่งชี้ชัดเจนว่ามันเคยมาจากสุสานของฟาโรห์ มีจดหมายที่โฮวิงค้นพบในเอกสารของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐอเมริกา กล่าวถึงการอำนวยความสะดวกให้ของบางชิ้นจากอียิปต์สามารถส่งถึงมือผู้เหมาะสมในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า หนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งต่อมากลายเป็นผู้อำนวยการ CIA ณ ขณะนั้น นี่ไม่ใช่แค่การขโมยระดับนักโบราณคดี แต่เป็นการจัดการระดับรัฐชาติ เมื่อทุกอย่างลงตัว ฟาโรห์จึงกลายเป็นซูเปอร์สตาร์หรือที่เรียกว่า Tut Fever เด็กหนุ่มฟาโรห์ผู้ตายเมื่อกว่า สามพัน ปีก่อน กลับกลายเป็นเซเลบระดับโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบ ใบหน้าทองคำของเขาอยู่บนทุกอย่างตั้งแต่โปสเตอร์ เสื้อยืด ไปจนถึงโถส้วมลายฟาโรห์ นี่ไม่ใช่แค่ความคลั่งไคล้ในโบราณคดี แต่มันคือปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรม ที่ถูกผลักดันอย่างมีเป้าหมาย เพื่อวาดภาพให้อารยธรรมอียิปต์โบราณ กลายเป็นแบรนด์ และเป็นพลังอำนาจเชิงนโยบาย สื่อมวลชนพาดหัวว่า Tutmania หรือ Tut Fever สินค้าที่เกี่ยวข้องกับฟาโรห์ถูกผลิตออกมานับไม่ถ้วน เช่น กระเป๋า Tut Bag ชุดแต่งหน้า Eye of Tut เสื้อยืด King Tut Lives ชุดผ้าปูเตียงหน้ากากทองคำแบบพิมพ์ลาย และแม้แต่โถสุขภัณฑ์ทองคำแบบอียิปต์ ตุตันคามุนกลายเป็นแบรนด์ที่ขายได้ทั่วโลก และพิพิธภัณฑ์ทั่วสหรัฐทำเงินจากค่าบัตรเข้าชม รวมกันหลายร้อยล้านดอลลาร์ เด็กชายผู้ไร้เสียงกลายเป็นไอดอลของระบบทุนนิยม และคำถามสุดท้าย ตุตันคามุนคือใครในโลกยุคนี้ เขาไม่ใช่กษัตริย์ที่มีชัยในสงคราม ไม่ใช่ผู้สร้างวิหารยิ่งใหญ่ ไม่มีบทกวี ไม่มีจารึก ไม่มีคำพูดที่ถูกบันทึกไว้ แต่ในศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เขากลายเป็นหน้ากากทองคำในร้านของที่ระลึก โปสเตอร์ในห้องนักเรียน หรือบทเรียนอันโรแมนติกของอารยธรรมที่หายไป ตุตันคามุนถูกทำให้เป็นอมตะด้วยมือของคนที่ขุดสุสานเขาขึ้นมา ถูกใช้เพื่อเล่าเรื่องที่เขาไม่เคยพูด ถูกทำให้เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่เขาอาจไม่ได้เป็น แต่ในความเงียบงันเบื้องหลังหน้ากากทองคำมีคำถามที่ยังไม่มีใครตอบ ใครคือเจ้าของเรื่องราวของเขากันแน่ และเรารู้จักเขาจริงๆ หรือแค่หลงรักภาพสะท้อนของตัวเองในทองคำโปรดอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจาก HistoZone ครับ